Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้นะครับอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับเป็นเกมมือถือนะครับแนว One Piece ต่อสู้กันนะมีให้เล่นในส่วนของแนวเนื้อเรื่องก็แนว พี วี พี นะคนดูนะไปโหลดมาเล่นกันเด้อคนดูเด้อโคตรมันนะคนดูอ่านี่ก็เป็นเซิร์ฟจีนนะครับคนดูนะที่ผมเล่นอยู่นะครับ เอาดิเอาดิ เออเรียกอุกกาบาตลงมาสวยนี่ดิแรงดึงดูดกะเงาเป็นไงล่ะ มาดิมาดิ ขนขนดำมืดอุ้ย นี่เลยครับสวย เอาดิเอาดิโคตรตึง นี่เป็นไงนะมาแชลดีทีส สวย skill สักหน่อย ฟัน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 โคตรหล่อโคตรตึง เออเป็นไงล่ะ สับครับ สับครับสับรัวๆสับรัวๆโคตรโหด โคตรหล่อโคตรตี เออ โซโลเหรอ นี่โซโลภาคกระเปียก เฮ้ย นี่เป็นไงล่ะ ฟันชวง เออ โคตรหล่อโคตรหล่อ บึ้มบึ้มหน่อย skill ต่อเลยครับ มาดิมาดิ นี่ดิ นี่ดิเป็นไงล่ะตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายคนดู นี่ดิครับเรียบร้อย รอรอตึงๆคนดู วู้ฮู้ นี่ของรายวันนะภารกิจรายวัน Take it easy bro ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ตากาลาลาลากาตาลาตา มาว่ามาว่าเฮ้ยได้รับของอะไรวะตรงนี้ นี่ ถึงจะจัด ลองดูอันนี้ผมจะมาไต่แรงนะคนดูนะ มาว่ะมาว่ะคนดูลุยต่อครับ เย้ วู้ฮู้ตรึงจัดจัดเลยครับพี่ นี่อันนี้แบนตัวนะครับคนดูนะ อ่าผมจะแบนโซโลหนึ่ง เฮ้ยเอาคาอินุกับ อูซัน ตัวมันนั่นโพด อ้าว วีละ โอ้โหแม่งแบนตัวตึงเราไปสองตัว เออเอานี่ขึ้นละกันนะปู่ นี่ skill ผมว่าสลับดีกว่านะนี่ เอา skill นี้มาใช้ เอ้ยดีแล้วแหละ skill เมื่อกี้ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วคนดู เอา skill นี้มาใช้เอาซิลไอ้ skill ของโซงีคิง มาดิมาดิ โอ้ชิบหายแล้วเจอตัวตึงนะนี่คนดู ถ้าเอสโหดนี่ตายเลยนะผมแพ้แพ้ยับยับอ่ะ มาดิมาดิโอ้ตัวใหญ่ทั้งคู่บอกเลย โอ้ ทุบก่อนปัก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 สวย นี่เลยครับ สวย เออเอาดิเอาดิ นี่เลยครับสวยสับต่อยาวๆ skill แบม เออ สวยนี่เลยครับกวาดโอ้กวาดผิดด้านแม่งเอ้ยเรียบร้อยกู <laughs> กวาดผิดด้าน อือโคตรแรงเกือบตุย นี่เลย นี่เลย โอ้ย สวย นี่เลยครับตาย ปู่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ทุบก่อนนั่นแหละสวย โอ้ย นี่เลยโอ้ทุบพิด้านกูยังชอบเลยมันก็อยู่ตรงนี้ แหมกินเหล้าเยอะเลยงู skill ไปก่อนสวยครับ ป้องเหน่งอ้าว ป้องเหน่งรัวๆป้องเหน่งรัวๆป้องเหน่งรัวๆโคตึง นี่เด้นี่เด้ มาด้วยมาด้วย เออ เออเออ หุยหุย นี่เด้ สวย นี่ดิ skill เลยดิ นี่ดิ โอ้โหแลกกันครับ ดอกพฤกษา ยิงรัวๆครับยิงรัวๆอืม อืม โคทรีโคทรีเดี๋ยวยิงต่อรัวๆก่อนนะครับคนดูนะ skill ก่อนโอ้เรียบร้อยแล้ววืด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วนี่ มาว่ามาว่าโคทรีโอ้โห skill เลยเหรอตีเหรอพี่โอ้ยตายเลยไหมเนี่ย พลังลูกไฟ โอ้ย เกือบเกิดใหม่เกือบรับแต่กลับมาได้ เอาดิ ปกติตัวเราก็โหดนะเนี่ยคนดู ไหว อืมมึงตายของจริงไงตัวเนี้ยเอาดิ เฮ้ยรอบต่อไปเจออีนิวอ่ะคนดู อีนิวหนูตรึงว่ะ นี่เนี่ยสวย skill แบมสวยครับ ยิงลงติดอยู่ นี่ดิ นี่ดิอ้าวอุ้ยแม่งไงมีเด็กพี่น้องตัวเสริมมา อืม สวยครับ โคตรีโคตรึงอ่ะ นี่เลย skill แรกกันเลยโอ้ตายเฉยเลย โอ้ อีนิวหนึ่งหนึ่งกับอีนิวแล้วคนดูนั่นรอบนี้ นี่เลยสวย โอ้ โอ้ นี่เลยครับตับ เรียบร้อย ตับยาวๆตับยาวๆหืมเกือบไปแล้วนะ นี่เลยครับ สวยสับเรียบร้อย อ้าออกเลย <laughs> ไกลกาเกินออกทำไมอ่ะครับน้อง เฮ้ยแรงเราขึ้นแล้วว่าอย่างเงี้ย โอ้มันเจอแล้วมันงุนงิดใจนะมันเลยออกนะคนดู บอกแล้วแบนตัวไหนพี่ก็ชนะครับน้องโว้รับของรายวันก่อนนะ อ๋อโอ้ผมลืมเลยนะต้องมารับอันนี้นะครับรายวันแป๊บหนึ่ง ลืมรับของลืมรับของ รับทุกวันรับไม่หยุด นี่ โอเคแล้วก็มารับอาหารนะครับอันนี้ผมทำอาหารไว้นะครับ จัว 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 โคตรีโคตรึงอะพี่ รับอันนี้ยังวะรับเงินรายวันยังวะคนดู อ่าตรงไหนตรงนี้โอเค very nice ตรงไหนอีกมันจะมีกิจกรรมรายวัน ไม่ใช่อันนี้อันนี้ไงนี่ไง แล้วก็อันนี้อันนี้มันเนื้อเมื่อกี้นี้ นี่ ล็อกอินทุกๆวันเราก็ได้ของนะท่านผู้ชมนะโคตรหล่อ มาว่ามาว่าคนดู เอ้ยอันนี้มันอะไรอะสุ่มของรายวันนี้มา รับของแป๊บหนึ่ง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย นี่เออภารกิจเสร็จพอดีเลยนะคนดูนะ เชดนี่ได้มารายวันแล้วนะคนดูของคนที่คนที่ อ่าดูก่อนดิ เฮ้ยรู้สึกว่า ฟูจิโทระนี่มันจะออกวันไหนนะผมไม่ชัวร์นะ ไอ้ไอเนี่ยผมได้มาแล้วตัวมันนะแต่ผมรอสุ่มรอบหน้านะครับมีอยู่ห้าสิบห้าสิบกว่าใบมันการันตีแปดสิบหกใบอ่ะคนดูตัวรอบหน้าน่าจะได้อยู่ถ้าการันตีมันเยอะขนาดนี้นะครับ มาลุยต่อเลยเด็กครับพาฟู ไต่แรงต่อแบบตึงๆถ้าไต่แรงมันจะไม่ค่อยเจอพวกสเมิร์ฟมาเล่นเท่าไหร่ แต่มันก็จะเจอตัวตึงในที่ยิงแรงสูงๆนะ เอาลูฟี่ออกเอาฟูจิไอคิซารุกับ ไอ้ไอ้นี่เย้ย โดนแบนไม่นี่เอาแกโดนแบนนี่ก็ What the hell นี่ skill ลุงแกก็โหดอยู่นะคนดูแต่ไม่ค่อยถึกเท่าไหร่อะลุงแกนะ มาเด้มาเด้โอ้จะโอ้กูเจอตัวตึงเลยตอนแรก <laughs> ว่าแต่ฮิกในคาเวนดิสน่าจะสุ่มให้ทันเนาะถ้าสุ่มทันนี่จบแล้วนะได้ได้ตัวดีแล้ว ไว้แบบไว้เป็นตัวเลือกเสริมในการเล่น นี่เลยครับเรียบร้อย สวยนี่เลยครับ คุ้มตายโหโคตรโหดคนดู นี่เลยครับเรียบร้อยอุ้ย มาดิมาดิ สวยนี่เลยครับ สวยสับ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 โดน นี่เลยครับทุ่มลุงแกแม่งโหดอะโหดจัดๆเลย โอ้ยเกือบฟันโดนแล้วเมื่อกี้นี้ ตัวเราใหญ่พูดแม่งเป้ามันเป้ามันสูง คอมโบเดียวแม่งครึ่งหลอด นี่เดียโอ้ กูตายได้เลยนะนี่คนดู เออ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  หนวดขาวโนตรึง นี่เลยครับนี่เลยครับโดนสวยสวยทุ่มตาย <laughs> skill โคตรแรงอ่ะ นี่เลยครับ อืม ตีก่อนกระแทก สวยสับก่อนเลยโอ้สับสับวืดได้ไงเมื่อกี้นี้ โอ้ย ตีระยะโคตรไกลเมื่อกี้เนี่ย นี่ดิ สวย โดนอย่างนั้นน่ะ โดนอย่างนั้นน่ะโดนอย่างนั้นน่ะ ยิงครับยิงรัวๆสะสมแต้มสะสมแต้ม มาดิมาดิ นี่เลยครับเรียบร้อย เฮ้ย นี่เลยครับสะสมแต้มสะสมแต้มอุ้ย เออ หนีหลบได้ด้วย ดีเลยยิงป้องเหน่งสักหน่อย ยิงป้องเหน่งสักหน่อยสวย สับมัวนะมึงสับมัวน่ะ สับมัวนะน่ะ ทำเป็นแค่ขี้มูกทำเป็นแค่ขี้มูกมึงตาย <laughs> เออ มาดิมาดิ ทำเป็นแค่ขี้มูกสวย นี่ดิ นี่ดิแค่ขี้มูกแค่ขี้มูก <laughs> easy easy นี่เลยครับสวย อุ้ย นี่ดิ สวย วู้ถึงจะจัดถึงจะจัด นี่เนี่ย นี่ดิ นี่ดินี่ดิรัวๆดิ เฮ้ยโอ้โหกดผิด นี่เลยครับเรียบร้อย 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 โคตรเท่โคตรเท่ ว้า อ่า นี่เออเชลเท่ เจอกู อืมทำเป็นหลบได้อุ้ย แม่งง่อยไก่นี่มาหานี่อื้ออื้อ มาดิ นี่เลยครับ โอ้ โหเล่นแข็งโหดจัดเลยนะ เฮ้ยอะไรวะ กูไม่ได้เดินนะคนดู เออโอ้โหตายเลยเหรอ เฮ้ยเอาอ่ะ โหดชิบหายคนดู โหดโคตรเลยอะครับพี่ ไอ้บ้าเอ้ยมันโหดจังวะ แม่งแชงตัวเดียวแม่งรูดกูสองตัวเลย ดาวกูหายไหมเนี่ยไม่หายเลยเออโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โคกดตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอเติงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย